ป่าไอ้นั่นมีของเล่นตักขี้ทรายพร้อม
อืม บอกบอกให้ยิงใส่ใจได้ไหมมาไหม
ไปแล้ว
อันนี้ขาใจไอ้นั่นมี ไอ้นั่นมีของเล่นตักขี้ทรายพร้อม
เฮ็ดหยัง เบิ่งพี่
อันนี้ว่าใจ ไอ้นั่นมีของเล่นตักขี้ทรายพร้อม นี่ตัวปลา อันนี้ก็ตัวปลา
อืม
อันนี้ตัวปู
เบิ่งมาพี่ได้ไหม
และอันนี้บ้าน
ว้าว
อันนี้ต้อง
หาปูเจอ
อืมสิเป็นตาย้านอยู่ไส
น้ำ
อืม ไป เป็นสี่สิบห้าบาทครับ ในแคมป์ทะเลเด้อว่าสิ
ไหนอ่ะ
อันที่เขาปลูกต้นไม้หั่นเด้
อะไรสีฟ้าแม่คน
เด้ถ่ายกลับขึ้นบ่ต้องงาม
จับให้ได้ไว้
อ๋อ
ว้าวมาเที่ยวทะเลครั้งแรกน้ำทะเลครั้งแรก
หน้าเข้ามาเลยอย่ามันบ่ต้องยานเตะ
จับไหม
มาเข้ามาเข้ามา อันตีปากผม น้ำจิ้มเบิ่ง เอาเลยไหม เข้มบ่
เนี่ย สีปากมึง
เนี่ย
เอาหนังสีปากมึงป้าป้า
ฮู้แล้วฮู้แล้ว
เออลอยลอยลอยแม่ลอยแม่ เห็นบ่ เออ น้ำจิ้มก็ได้เนาะ
นี่ไปบนคลื่นผลไหม
เป็นจังได เป็นจังไดน้ำเข้มบ่
หนังก็เข้ม
น้ำทะเลเป็นจังได เข้มบ่
เข้ม
เข้าปากเข้มดิ
อะไร
นะ
<laughs>
ใส่เกลือ
เกลือ ใส่เกลือกับหนังเพียกไว้
ฮักบ่ เข้มบ่ เข้มบ่ รถมา
มาบ่ได้ดอกเอ้ย จับบ่ได้ดอกจับบ่ได้ดอก
ตามกัน บ่แล่น
มา มามีจะเล่า
นี่มาเบิ่งนี่
น่า
นี่มันย่างนี่น่ะ
เบิ่ง ไปจับเบิ่งดูหั่น
นี่ อันนี้นี่มัน อันนี้นี่มันหอยเด้อลูก
อืม
โอ้หอยรู้ไหม
เห็นบ่
หอยมันโอ้มันติดอยู่หินเนี่ยเนาะมันแข็งกลายเป็นหินเนาะหอยนี่เนาะ
นี่เลย
อืมเห็นบ่
อ่า
มันเป็นหินเด้อนี่
ตอนนี้นะที่เขาจะเอิ้นว่าสุสานหอยน่ะ
อืม
แม่นบ่ได้นี่ของสุสานหอย เรียนมาเบิ่งไว้ได้นี่น่ะ
หอยบักหลายๆเห็นบ่
อ่าสุสานหอยเป็นจังซี่เนาะ
เห็นบ่ หอย
หอยติดติดหินกลายเป็นเออไป
อืม
นี่นี่ให้ให้หน่อย ไป
อืม
มา
อันนี้ค่อยข้าจะเก็บไหม
อันนี้ให้หน่อยให้ใหญ่ไป
แม่นแล้ว
นะ อืม
ซิมเบิ่งคักแล้ว
มามิ
ว้าวก็เลี้ยงน้ำเค็ม
มามิ มามิเมื่อกี้เมื่อกี้อายนะเหยียบเหยียบ
มันไล่มาบักหลาย
เกือบนะเกือบนะ
เยี่ยมยัง
เกือบเกือบไปเหยียบแม่อันนั้นนะตัว
แมงกะพรุน
ตัวแม่ตัวแม่อันนั้นนะตัวแม่ที่มีน้ำไหลๆอะนะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ปะการังปะการัง
ลูกเห็นอยู่มันที่อยู่ไก่ก่อนที่น่ะนะ
แค่หวะ
เอออาย
มันตัวชีวิตมัน
อายที่ มันมันมีน้ำไหลมันเจ็บไหม
มันมันอยู่กลางแดด
อ๋อเห็นปะการัง
อ๋อบ่แม่น
เป็นห้าดาวมีตัวหนึ่งกินอ่ะตอนนั้น
ที่เขาไปเบิ่งอยู่อันนั้นนะ
ถ้า
สัตว์อันแมงอันนั้นแมง
ตัวมันใหญ่ๆนะ
แมงปลาดาวติ
แมงปลาดาว
บ่แม่นตัวมีน้ำไหลๆหนนะ
อ๋อมีน้ำสีดำอะไรล่ะอย่างนะ แมงเนี้ยเขาเอิ้นแมงเนี้ยว่าอันนั้นน่ะที่เขาพากินไข่มันน่ะนะ
อืม
แมงเนี้ยพวกนี้